ในวันนี้ผมจะมีของพิเศษสุดโกงต่างๆ เพื่อไปสู้กับ Ender Dragon ซึ่งไอเทมสุดโกงเหล่านี้เราจะสามารถแลกได้จากบล็อกพิเศษ เป้าหมายของผมก็คือการฆ่ามังกรด้วยไอเทมเหล่านี้ แล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ ไปรับชมคลิปกัน ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาอยู่กับเกม Minecraft นั่นเอง ซึ่งในวันนี้ผมจะมาเล่น Data Pack ที่มีชื่อว่าเราจะสามารถเทรดกับบล็อกพวกนี้ได้นั่นเอง แต่ตอนนี้เราไม่สามารถเทรดได้เพราะว่ามันยังเป็นบล็อกธรรมดาอยู่ ถ้าเราอยากให้มันเป็นบล็อกที่เทรดได้ก็คือ เราต้องไปหาไม้แล้วก็ emerald มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมว วันนี้แมว อ้าแมวสีขาวด้วย โอเค เรามาตัดไม้กันดีกว่า เอ้าทำไมต้องตัดตรงนี้ทำไมไม่ตัดต้นไม้ <laughs> โอเค ผมก็ได้ไม้มาแล้วนะ ผมไปหาอันนั้นแป๊บนึง villager ตัวที่มันเป็นตัวธรรมดา นี่ตัวธรรมดาหรือเปล่า อ่าแย่ละอ่าตัวนี้มันแลกไม่ค่อยดีเลยอะเรามาดู อุ้ย ตัวนี้เหรอ เฮ้ย ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ใช่ oh my god เยี่ยมเลย ผมขอขังไว้ก่อนแล้วกัน ไว้เลยนะเพื่อน อ่า นิ่งๆสิ นิ่งๆ นิ่งๆ อ่า นิ่ง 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 เยี่ยม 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 อยู่นิ่งๆนะ อยู่นิ่งๆ โอเค ผมจะไปหา gravel ก่อนนะทุกคน แล้วเพราะว่าเราจะทำ fleshing table นั่นเอง เราต้องการ flint สองอันนะทุกคน เดี๋ยวขอจัดการตรงนี้ก่อน เฮ้ย ได้หนึ่งอันแล้ว เยี่ยมขาดอีก อุ้ย ได้เฉยเลย easy เราก็ทำโต๊ะ craft แล้วก็ fleshing table อย่า มาแล้วจ้า ไม่ไปไหนใช่ไหม คงไม่แบบขุดดินแล้วออกไป เออ ผมต้องวางไง วางตรงนี้เหรอจุ๊บวางเลย เปลี่ยน แปลงร่าง แป้ง อ้าวทำไมไม่เปลี่ยน หรือว่าเราต้องวางตรงข้างล่างนี้วะ ลอง ลองดูจุ๊บ เปลี่ยน นี่เปลี่ยนแล้วทุกคนอ๋ออ่า มันไม่ได้อะทุกคน ทำไงดีอะเราต้องไปหาหมู่บ้านใหม่แล้วแหละ หมู่บ้านนี้คงไม่ได้ละ ผมจะเอาอะไรอ่ะ ผมจะคราฟขวานมาฆ่าโกเลมแล้วก็ขุดบล็อกพวกนั้นไปที่อื่นนะ โกเลม โกเลม เมื่อกี้เห็นผ่านแถวนี้นี่ไงข้างบนนี้ ฉันมาฆ่าแกแล้ว เต้แน่ เดี๋ยวเราต่อขึ้นไปสามบล็อก แล้วก็ตีเก้าที โอเค ตีสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า yes ได้สามมันพอดีเลย แล้วเราก็ทำที่ขุดเหล็กมา ได้เวลาไปขุดบล็อกพวกนั้นกันนะทุกคน แล้วบล็อกพวกนั้นอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไงบล็อก เอ้ยฉันมาขุดแล้ว เราขุดได้ใช่ไหมใช้เหล็กอะ ใช้เหล็กขุดได้ บล็อกนี้ก็ขุดได้ อันนี้ได้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ล่ะ น่าจะได้แหละเออขุดไป ก่อนที่เราจะหาหมู่บ้านอื่นผมขอเอาอาหารนิดนึง นิดนึงเอง นิดนึงขุดเอาอาหารมา เอาอาหารสิบอันแล้วกัน แล้วก็แปรรูปงำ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 ได้เวลาไปหาหมู่บ้านอื่นแล้วเฮ้ยยังไม่เจอหมู่บ้านเนี่ยแล้วเราก็อยู่ที่หมู่บ้านไม่ใช่หมู่บ้าน biome savanna ซึ่งผมไม่ชอบที่สุดเลย หมู่บ้านจ้าเอ้ยข้างหน้านี่มี Badland ว่ะมีหมู่บ้านไหมอุ้ยเดี๋ยว เราเจอหมู่บ้านแล้ว เรารีบไปกันดีกว่าฮะทุกคนหวังว่าจะมีแบบตัววิลเลเจอร์ธรรมดานะ เราจะสามารถแลกได้ไงเอ้ยนี่ไงมีเต็มเลย วางตรงนี้เลยฮะวาง อุ้ยแปลงร่างแล้วอุ้ยนี่ไง stick สามสิบสองอันเพื่อแลกกับ emerald หนึ่งอันเฮ้ยอันนี้แบบง่ายเลย แต่ขอฆ่า golem ก่อน เอ้ย <laughs> ตัดไม้กันดีกว่าฮะ โอเค ได้ไม้มาจำนวนหนึ่งเอาไปทำ stick หมดเลยเจอตัวนี้แลกมาเลยหนึ่งอัน เราต้องการแค่หนึ่งอันนะตอนนี้ นี่วิธีทำก็คือ เดี๋ยวฆ่าตัวนี้ก่อน คือเราจะต้องเอาไม้ที่มันยังเป็นไม้ธรรมดาตัดแป๊บ เราจะต้องเอาประมาณสี่อันนะทอน YouTube โอเค ได้ไม้มาสี่บล็อกแล้ว เอาไม้มาล้อมรอบเป็นรูปบวก แล้วก็ตรงกลางตรงนี้เราก็จะได้ R Trading Gem โอเค เรามาเริ่มแลกของกันเลยดีกว่า เราจะวางบล็อกตรงนี้ เอามาเรียงกันก่อน ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้ โอเค เราก็เอา Trading Gem เนี่ย ก็โยนเข้าไปเอ้ยโยนเข้าไปสิ โยนเข้าไป เออ อย่างนี้แหละ แล้วก็โยนเข้าไป อืม แล้วเราก็สามารถแลกได้แล้วทุกคน นี่ไง ซึ่งในนี้ก็มีแบบของอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้ my god ผมว่าเราต้องเอา Emerald อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ อันว่ะ แลกมาสิสี่อัน หนึ่ง สอง ได้แค่สองอันนะเดี๋ยวตัดไม้เพิ่มแป๊บ เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็มีไม้แบบโคตรเยอะเลยทุกคน เราก็จะสามารถแลกได้แบบมหาศาล เอามาเลย Emerald Emerald เราได้มาสิบอันแล้วทุกคน เอาไว้ตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ล้อมรอบสักประมาณ สักประมาณอะไรสี่อัน yes ได้มา เอ้า ได้มาแปดอันเลยว่ะ ลืมไปเลยว่า craft หนึ่งอันมันมันให้สองอัน อันสุดท้ายฮึจุบ yes ได้แล้ว โอเค ผมจะดูว่าอันไหนมันแลกง่ายที่สุดอะทุกๆอย่างมันก็มันต้องใช้ Emerald หมดเลยนะ โอเค ใช้ Emerald ก็ไม่มีปัญหาครับ เรามาเอาอันแรกที่ที่คิดว่ามีประโยชน์ก่อนแล้วกัน อันนี้คือ Diamond Singularity ว่ะ จะยิงเป็นเลเซอร์ออกไป โอเค ถือว่าน่าสนใจ Amethyst Crown ก็คือให้วิ่งเร็วไอ้พวกเอฟเฟกต์ต่างๆ แล้วอันนี้ก็คือแกะสามารถยิงระเบิดขนแกะได้ โอเค แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่ไม่แน่ใจแฮะ แล้วอันนี้คือดาบ ดาบ electro ดาบสายฟ้าว่ะ แล้วอันนี้คือ Coin of Change เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นของ โอ พี อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นการ เฮ้ย มันเหมือน Lucky Block อ่ะ เฮ้ย ผมเอานี้ดีกว่า เอามาเลยฮะ อันนี้หนึ่งอัน yes เราลองใช้ดูสิ ดูจึบ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ my god ได้ของโคตร โอ พี เลยใช้อีกที เฮ้ยแอปเปิลทองแล้วก็หมวกใช้อีก อืมใช้รัวๆใช้รัวๆโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหอ๋อมันมันมีบอกมันมีบอกอยู่ว่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำ damage ให้เราโอเคถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้เราก็ต้องเอา emerald ไว้เยอะๆสิเดี๋ยวผมขอทำไม้แบบเยอะๆไว้เลยแล้วกันแล้วก็แลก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 อันนี้แลกใช่แลก emerald มา ขอ emerald หน่อย emerald เอามาเยอะๆเลยแลกไปเยอะๆเลยเฮ้ยมันแลกไม่ได้แล้วอะทุกคนแย่ละ <laughs> มันแลกอันแรกเลยดีกว่านี่อันนี้ก็คือ Diamond Singularity เอามาเลยแล้วก็ Amethyst Crowns อันนี้ก็คือหัวแกะแล้วก็อันนี้ไว้ก่อนแล้วกันเอาดาบพอไหมเสียนเฮ้ยพอว่ะลองอันไหนก่อนดีอันนี้แล้วกัน Diamond Singularity กดคลิกขวาแบบอุ้มอุ้ยเพื่อนตายเลยเหรอ ลองอีกทีสิ What ตายเลย แล้วมันเขียนไว้ว่ากด shift กด shift อะไรอะ <gasps> โอ้พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า อุ้ยขุดได้แบบโคตรลึกเลยทีนี้เราก็ไม่ต้องการที่ขุดแล้วสิขุดแบบนี้ได้เลยแล้วอันนี้ทำอะไรได้อ่ะเอา Amethyst Crown ใส่ดูสิใส่แล้วอุ้ย โคตรเท่คืออะไรอ่ะกด shift <gasps> ว้าวมันให้เอฟเฟกต์เราฮะทุกคนวิ่งเร็วขึ้นด้วยตีแรงขึ้นด้วยป่ะ โอ้โหเอามือตีแบบสองทีตายอ่ะโอ้ my god โคตรสุดยอดโอเคขอเอาออกไว้ก่อนแล้วกันแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ Electro Blade ยิงยิงไม่ได้กด shift โอ้กด shift เป็นสายฟ้าแล้วกดคลิกขวาคืออะไรวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะ โอ้มันจะทำ damage รอบๆอ่ะ อุ้ยเจ๋งทุกคนอันต่อไปนะก็คือหัวแก่ว่ะหัวแก่ทำอะไรได้กดคลิกขวา ก็อะไรอ่ะได้ขนแก่มาพุจุบหุย Oh my god ผมเดินเป็นสายลุง <laughs> อุ้ยอันนี้เจ๋งกด shift พุจุบ อ๋อยิงระเบิดไปเหรอโคตรสุดยอดยิงไป บูม <laughs> แล้วอันสุดท้ายก็คือมันเป็นขวดอ่ะมันบอกว่ากดคลิกขวาที่ mobs mobs กดคลิกขวาไปพุจุบ อุ้ยหายไปเลยกดคลิกขวาพุจุบ นี่เต็มขวดแล้วจะสามารถให้เอฟเฟกต์เราอ่ะสามสิบวิกดกินดูสิพุจุบ ว้าวนี่ไงมันเหมือนเอฟเฟกต์หมวกนี้เลยอ่ะ อุ้ยถือว่าเจ๋งถือว่าเจ๋งตอนนี้ผมก็มีแบบโคตรครบแล้วนะไปหาเหมืองลงกันดีกว่าฮะทุกคนไปนรกแล้วก็ไปฆ่ามังกรกันเพราะว่าเป้าหมายก็คือการฆ่ามังกรนั่นเอง ขุดลงไปเรื่อยๆฮะทุกคนอุ้ยจุบลงมาขุดไปอีก เมื่อไหร่จะเจอลาวะอุ้ยเรามาขุด obsidian กันดีกว่าเพราะว่าเรามี efficiency ตั้งห้าเลยแน่ได้มาแล้วสิบอัน ตกใจหมดโดนนี่ไปดีโดนไปดิโดนโดนตายเรารีบไปนรกแล้วก็ไปหาแท่ง blaze กันดีกว่าฮะทุกคนเราไปฆ่ามังกรกัน เผลอไปกดย่องอีกละ Let's go อยู่ในนรกแล้ว เราอยู่ใน biome เอ้า เจอ fortress เฉยเลยทุกคน โอ้ มันจะง่ายอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเอาดาบ looting จ้วง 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 ได้กี่อัน ได้หนึ่งอัน ดาบ looting จริงปะเนี่ยพูดจ้าโอเค เราได้มาห้าอันแล้ว เฮ้ย โคตรเร็ว โอเค รอต่อไป เราต้องเดิน เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นจริงเหรอ โอ้ย อุ้ย เอ้า ตายเลย หมวกนี้ไอเออ ไอหมวกนี้แหละ ตอนเรากด shift ใกล้ๆ monster มันจะกลายเป็นบล็อกนั้นหมดเลยเออตาย looting สามนะเว้ย ขอหน่อย ได้เจ็ดอัน เจ็ดอันว่ะ โอ้ย อย่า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 ลงไปสิ ลงไปเหรอ จะลงไปเหรอ นี่เนี่ย ขุดออกมา ขุดออกมาแล้วก็นั่นไง Worms Forest ไม่รู้อ่านชื่อถูกเปล่า แต่เรารีบวิ่งไปกันเลยดีกว่า One Man ขอ Ender Pearl หน่อย Enderman นี่ไง Enderman เจอแล้ว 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 ขอ Ender Pearl ได้ไหม ขอสักประมาณตีตัวเดียว สิบหก ก้อนอย่างเงี้ย <laughs> โอเค ได้มาสามอัน Ender Pearl หน่อยฮะ สักประมาณสามอันสามอันห้าอัน ตัวสุดท้าย แกจะเป็นตัวสุดท้าย ตัวที่เหลือก็โชคดีไป ได้มาแล้ว สิบหก กันอีก What the สิบหก อันกับอีก อย่ามาไกลสิ เดี๋ยวดูดให้หมดเลย กลับสู่บ้านของเรากัน บ๊ายบายนรก โอเค เราไปหา stronghold กันเลยดีกว่าฮะ Stronghold let's go ข้างหน้านี้ โอเค น่าจะเป็นเวลาที่ยาวแน่ๆ เดิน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 ข้างหน้าเป็น biome plain แล้วว่ะ โอเค ไปยัง biome plain กัน เฮ้ย มันย้อนกลับแล้วทุกคน มันย้อนกลับแสดงว่ามันอยู่ กดไปอีกหนึ่งที ยังเป็นข้างหน้าอยู่นะ ยังเป็นข้างหน้าอยู่ แล้วก็กดไปอีก นี่ไงมันดิ่งลงแล้ว เจอแน่ บอกเลยว่า เจอแน่นอน ไม่เจอไม่รู้จะพูดไงละ อย่างขุดอย่างนี้ เอาน้ำไป แล้วก็ เอ็ม แอล จี อุยา เอ้าเจอเฉย วัดเจอแล้ว คนง่าย easy โอเค เดินตรงไป เดี๋ยวก็เจอแหละ แมนแมนแม่นี่ไงเจอแล้ว อะไรมันจะง่ายขนาดนี้วะเนี่ย นี่ไอ้โอ้ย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 อย่าอย่าอย่าปะปะปะเอาล่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วยเพราะว่าผมจะฆ่ามังกรแบบ easy ให้ดู โอเค เราไปกันเลยดีกว่า let's go ไม่ต้องต่อบล็อกละขึ้นแบบนี้เลย ขึ้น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  let's go แล้วเราก็ป้าบ เอาอย่างนี้เลย เฮ้ยโคตรสบายอ่ะ oh my god แบบนี้ เฮ้ยจึบเฮ้ยจึบเฮ้ยจึบแตกหมดยัง ยัง เหลืออีกสองอันตรงนั้น โอ้ โอ้โห อ๋อฮอฮอแตกยังแตกแล้ว เยี่ยมแตกแล้วก็ได้เวลายิง โห ยิงแบบนี้เลยเหรอ กูจุบเอาอะไรยิงได้อีกอะไม่ลงมาก็ยิงเรื่อยๆอะเอาดิ เอาดิ ยิงเรื่อยๆนะถ้าไม่ลงมา นี่ นี่แน่ ลงมาซะ ยิง ผมจะยิงไม่หยุดเลย เราเว้นระยะห่างแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็ลงมา นี่ไงเว้นระยะห่างปุ๊บลงมาเลย ลงมาก็วางไอ้บล็อกนี้ก่อนเลยครับทุกคนแล้ว โดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรอ่ะ พอตีหน่อย ตีตีกดชิปตีตีตายตายตายได้แล้วแหละเฮ้ยนัดสุดท้ายยิง ยิงตายตายแล้วใช่ไหมเนี่ยตายแล้ว อ่าฮ่าฮ่า easy โอ้โหโหโห Oh my god เก็บเลเวลแป๊บได้เลเวลเท่าไหร่ ได้หกสิบห้าเวลเลยเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนทุกคนใกล้ปิดเทอมยังอ่ะอย่าลืมลองคอมเมนต์มาดูนะผมจะไปอ่านสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนบ๊ายบายกดไลค์ผมด้วยตาย